ำสัญญา น่าจะมาเร็ววัน อีกกี่วันจะได้สมใจ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร คิดถึงความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา คิดถึงคำสัญญา น่าจะมาเร็ววัน อีกกี่วัน จะได้สมใจ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร ก่อนจากกันวันนั้นฉันยังจำได้ต่างจำใจ จำไกลสัมพันธ์ ต่างสุขสันต์ตื้นตันหัวใจ เธอตื้นตัน แต่ฉันนั้นร้องไห้ รู้หรือไม่ใจฉันเศร้ากว่า คิดถึงความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา คิดถึงคำสัญญา น่าจะมาเร็ววัน อีกกี่วัน จะได้สมใจ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร จบไปอีกหนึ่งเพลงแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ นั่งอยู่ที่บนสกอร์หนึ่งท่าน เดี๋ยวจะปิด stream เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอปิด stream ก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวร้องอีกเพลงหนึ่งแล้วปิด stream นะคะ เดี๋ยวเจอกันตอน ดึกสงัดนะคะ เราจะเล่าเรื่องลี้ลับกันนะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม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 ่ใช่ผีนะคะ ลี้ลับค่ะ โอ้เจ้าทุยเจ้าทุยนี่ปลอบใจเจ้าทุยหน่อยนะคะ โอ้เจ้าทุยเจ้าทุยนี่เอ่ยครั้งก่อนเจ้าเคยชื่นเชยอุรา เห็นเจ้าราเริงหนักหนา แล้วยายเปลี่ยนมาโศกตรม เฝ้าอะไรผู้ใดก่อกรรมไหนบอกสักคำใครทำให้ตม เพราะเหตุใดเจ้าคืนคม รับความระทมจากใคร น้ำตาทุยเจ้าอาบนอง เบิ่งมองหาใครใคร อยากจะทายนักว่าหัวใจช้ำในดังใครมาสั่ง เจ้ามีความสุขไม่กี่เดือนความรักคอยเคลื่อนเลื่อนกลับกลายง่ายนักแสนเศร้าในสวงหน่วงหนัก อกหักหรือทุย จะมัวตรอมอกตรมอยู่ใหญ่รักพรากจากไปตัดใจเถิดทุยรักเปาะหักเป็นเช่นปุ๋ย ผงเปลวเปื้อนทุยจดจำ เกิดจากเราโง่งมโทษใครเพราะซื่อเกินไปเชื่อในถ้อยคำเขาหลอกลวงเราให้ช้ำหลงงมงายงำเรื่อยมา ขอจงฟังก่อนเถิดทุย เพื่อนทุยช้ำวิญญาข้าจะคอยซับให้น้ำตามามาเถิดมาเถิดเจ้า ข้ายังเคยถูกลวงเช่นกันหากความรักมั่นกัดฟันสู่เอานึกว่าเป็นกรรมของเรา อย่ามัวเหงาเลย แต่ก่อนมาข้ามีคู่ครองเขาอยู่ประคองสุดใจชื่นเชยแล้วไม่ทันไรทุยเอ๋ย เขามีคู่เชยใหม่มา เฝ้าอาวรณ์หลับนอนห่วงใยร้องไห้อะไรเจ็บในอุราช้ำยิ่งกว่าทุยหนักหนา เหมือนดังใจข้าขาดลง คิดดูเถิดว่าใจคน เปลี่ยนวนนี้ยืนยงแต่ใจทุยนั้นซื่อถือตรงมักมาลักเดียวมันคงยิ่งใหญ่ ข้าชมเชยจิตใจเจ้างามไม่เคยคิดสามทำนาเรื่อยไปถึงแม้ทุยนี้เป็นควาย แต่ใจแสนดี เจ้าทุยมันน่ารักเนาะ เจ้าทุยมันน่ารักมาก